Welcome to Sky's Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องเบล
สวัสดีครับพี่ฝ้าย
ค่ะโอเค วันนี้นะคะเราจะพามาในส่วนของบอนสีสะสมนะคะของน้องเบลนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยว่าเอ่อในตู้เนี้ยค่ะ
ครับ
คือน้องเบลใส่บอนสีเอ่อทุกตัวลงไปเลยไหม แล้วเขาสามารถอยู่ได้ในนี้ตลอดไปหรือเปล่าคะ
ใช่คือณตอนเนี้ยผมทำตู้ตอนแรกอ่ะคือเราไม่ได้เลี้ยงเยอะ
ค่ะ
เราเลี้ยงแบบกระหล่อมกระแหลมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปไปมามามันเต็มตู้เลย
อ่า
จริงๆแล้วแบบเนี้ยมันผิดนะ
เพราะ
เพราะว่ามันแน่นกันเกินเพราะว่ามันจะมีทั้งต้นใหญ่ต้นเล็กปนกันแล้วแสงมันส่องไม่ถึงต้นเล็กต้นเล็กจะยืด
อ่า อ๋อ โอเค
ใช่อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวอนาคตจะต้องทำตู้แยกสำหรับไซส์ไม้เหมือนของคลิปพี่เก่ง
เก่งไหนเนาะ
พี่เก่ง
บ้าน
<laughs>
บ้านพุ่มไม้นะคะ
ใช
คุณเก่งนั่นเองนะคะ
่
เพราะว่าจริงๆแล้วเออเราต้องต้องเป็น size baby ก็คือควรอยู่กับ size baby ถูกไหมคะ
อ่าใช่อยู่กับไซส์เขาเพราะเขาจะได้ไม่เกยกันเขาจะได้ไม่แย่งแสงกันอย่างเงี้ยมันแย่งมันจะมีไม้หลายตัวที่มันยืดไปยืดมาทรงไม่สวย
อ่า อ๋อ อ่า อ๋อ ก็คือทรงไม่สวยอ่า
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่นี้
แล้วแล้วแบบเนี้ยค่ะ วัสดุปลูกอะค่ะ ของบอนสีนะคะ ของน้องเบลอะค่ะ
ครับ
ใช้อะไรบ้างคะ
ของผมอ่ะจะใช้เหมือนกันแทบจะทุกสวนเลยเนาะที่แบบว่าเขาเลี้ยงบอนสีกันแบบเนี้ย
ทุกตัวเลยอ๋อ ก็ก้ามป
ในูตู้อบอ่ะจะใช้แค่ใบก้ามปูหมักอย่างเดียวแล้วก็
ใบก้ามปูหมักนี่คือหมักกับอะไรคะ
ใบก้ามปูหมักเหมือนใบก้ามปูหมักที่ซื้อมาครับแล้วก็ผสมกับใบก้ามปูแห้งเก่า
อ๋อ อ่า อ่า
ปนนิดหน่อย
ค่ะ
ใช่เพื่อให้มันมันโป่งขึ้น
อ่า อืม
แล้วก็ ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยผมแทบไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้เลยใช้แค่สตาร์เกิลจีกันแมลงเฉยๆใช่
ไม่ใส่ปุ๋ยเลย อ่า อ่า นะคะสำหรับส่วนของบอนสี อ่ะ ในนี้ช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าตัวบอนสีเนี่ยชื่ออะไรกันบ้างคะ เอาแบบว่าที่เราคิดว่าแบบว่า
อ๋อ อ๋อได้ได้ได้
ก็จริงๆมันก็สวยกันหมดเลย
ใช่
อ่ะ ก็เล่าให้ฟังเลยว่ามีอะไรบ้างคะ
บ้านผมก็จะมีแต่แบบชมพูชมพูแดงแดงเนาะ
อ่า เพราะว่าเป็นของ ซี อี โอ และคุณป้า
<laughs> ใช่ครับผมเป็นแค่ชาวสวนคนหนึ่ง
<laughs> ซี อี โอ ก็คือแฟนของน้องเบลเองใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะ มีอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวเรามาต้นนี้เนาะต้นนี้ก็คือแสนสลาลม
แสนจรานรมโอ้โห
ใช่เป็นไม้วังเป็นแผงมาจากแสนคำแมนครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ได้จากพี่เก่งมา
อ๋อ ค่ะ
ใช่เป็นไม้คู่บารมีรอห้าครับ
อ๋อโอเค
ใช่ อันนี้ก็เป็นพญานาคราช
อ่า
ใช่
พญานาคราชนะคะ
เขาจะเป็นใบเขาจะแปลกกว่าชาวบ้านเขาหน่อย
ใช่ ก็คือมองก็รู้เลยว่าคือพญานาคราชนะคะ
อัน ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะทรงใบจะแปลกๆหน่อย
เออ อันนี้ครับไม้เป็นท้าวสุรนารีครับเนี่ยต้นนี้เนาะ
ค่ะ ลักษณะใบเขาจะพลิ้วๆเนาะบิด
พิ้วๆแล้วเขาจะแบบเป็นเม็ดทรายอะครับ
ๆ เออสวยเนาะ
เม็ดทรายบางๆผิวๆ
อืม
ทรงใบเอาจริงๆนะถ้ามองเผินๆนึกว่าแบบ ช้างช้างเผือกใบบัวนะ
อ่า
ใช่
แต่ว่าอันนี้สีเขาจะแบบอ่อนๆกว่าใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับใช่
ประมาณนี้นะคะ
อันนี้
อะไรอีกเอ่ย
อันนี้ก็จะเป็นสองฝั่งโขง
อันนี้สวย สองฝั่งโขง
ใช่
สีสวยมาก
สีออกชมพูชมพู
อ่าพวกนี้เขาเป็นบอนกัดสีไหมคะ
ใช่ เป็นบอนกัดสีครับ
อ่า
บอนก็จะมีทั้งบอนป้ายบอนด่างบอนกัดสี
ค่ะ
ใช่
บอนกัดสีคือต้องรอให้โตหน่อยถึงจะสีออกอ่า
อายุหัวอายุหัวอายุใบเขาก็จะกัดสีขึ้นมาเรื่อยๆ
อ่า
ใช่อย่างเราซื้อลูกไม้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
พอเขาโต หนึ่งใบสองใบสามใบใบเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราก็เลย
อ่า
บางบางทีเราก็เห็นลูกไม้สวยๆเราก็เก็บเหมือนกันใช่
เก็บไว้ก่อน มีเทคนิคในการเลือกลูกไม้ไหมคะ
เทคนิคในการเลือกลูกไม้ไหม
ค่ะ
เรา
อันนั้นลูกไม้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ ลูกไม้อันนี้สวยมากเลยเทคนิคที่เราเลือกเราใช้ <laughs> ความรู้สึกยังไงบ้างคะ
เออ
ชอบเลย
ชอบ
ชอบอย่างเดียว
ชอบ
ชอบอย่างเดียวเลยราคาค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อ่า อ่า
ใช่
เหมือนตอนเจอสาวแล้วปะแล้วแบบ
ใช่ใช่
อะไรวะโอ๊ย
เพราะไม่เพราะว่าลูกไม้อ่ะมันมันมัน
<laughs> มันคือหนึ่งเดียว
มันกัดได้เรื่อยๆครับมันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเลย
อ่า อ่
ใช่
เปลี่ยนเปลี่ยนไปจนเขาฟอร์มเต็มอ่ะเราถึงจะเห็น
า
อืม
ว่าเขาจะสวยหรือไม่สวย
อย่างมากใช้อย่างอย่างน้อยๆเราต้องใช้เวลาประมาณกี่เดือนคะสำหรับลูกไม้เนี่ย
อายุประมาณสี่เดือนก็เริ่มกัด
อืมประมาณสามสี่เดือนนี้ก็เต็มฟอร์มแล้ว
กัดเต็มแล้วครับมีหัวมีหน่อใช่
อ๋อ
นี่โหมเลี้ยงไว้อยู่หกเจ็ดต้นที่แบบ เหมือนว่าเหมือน
สำหรับน้ำปูใช่ไหม
คิดว่ามันจะเป็นเทพนะ
อ่า
<laughs> หกเจ็ดตัวนี้
ใช่ใช่
โอเค
เทพของเราไง
เทพของเรา
อ่า
เทพของเรา
ลูกไม้ด่างส่วนใหญ่
บ้าน บ้านใครเทพไม่รู้แต่แต่เรา
<laughs> บ้านเราเทพ
น่ะ
บ้านเราเทพแน่นอน
เทพเทพในตู้ของเรา
<laughs>
ของผมก็เก็บเก็บเพิ่งมาเก็บเนี่ยเก็บตามเบลเนี่ยครับ
อืม
อ่าน้องเบลสายป้ายน้องเบล
ใช่
ใช่ใช่
สายป้ายอ่ะ
บอนป้ายไม่พอต้องป้ายคนด้วย
ใช่
อ่ะค่ะมีอะไรอีกคะอันนี้ก็สวยอันนี้สวยชอบ
อันนี้เหรอครับ
ใช
อันนี้จริงๆมันเป็นพรหมพิมานนะแต่ว่า
่ อ่า
มันไม่ป้ายแล้วก็เลยตกสวรรค์มาเป็นนางฟ้าครับ
<laughs>
ตกสวรรค์
ใช่
อ่าสวยนะ
นางฟ้าสวยนะครับเป็นไม้แบบ
สวยสวยสวย
บางคนไปโฟกัสที่ไม้ป้าย
ค่ะ
อัปสรสวรรค์พรหมพิมานเจอนางฟ้าเขาให้
อ่าสวยเชียว
ใช่ ตกสวรรค์ด้วย
<laughs>
ใช่
อ่าตัวนี้ล่ะคะสีชมพูเข้มเข้มจ้ะ
อันนี้เหรอครับอันนี้บันดาลทรัพย์ครับ
บันดาลทรัพย์เราเดาว่าสามีเราชอบแน่ๆเลยเธอชอบใช่ไหม
ใช่
เธอชอบไหมสีแบบเนี้ย
โอเคครับชมพูมากไปหน่อย
อ๋อ ชมพูน้ำตาลน้ำตาลสวยมากเลยสำหรับบันดาลทรัพย์
<laughs> อ่าอันนี้ก็จะเป็นบอนเก่าสุนทรภู่ครับต้นต้นใบไทยๆอะครับ
อ่า
ใช่ ใช่
นั่นนะคะสุนทรภู่นะคะ
สวย
สวยแล้วนู่นล่ะคะนู่นนู่นนู่น
อันนี้เหรอครับอันนี้ของขวัญครับ
โอ้ยของขวัญสวยมาก
ใช่
ด้านล่างของขวัญล่ะคะ
อันนั้น ด่างๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพชรเจ็ดสีครับแต่ว่าตอนแรกมันเป็นต้นใหญ่แต่เราปล่อยปละละเลยเขายุบ
เพชรเจ็ดสี อ๋อ
ใช่
บอนยุบนี่เราทำทำใจอย่างเดียวไหมคะหรือยังไง
ไม่บอนถ้าเป็นบอนสีถ้าหัวตราบใดที่หัวเขาไม่เน่ายังมีหัวอยู่อ่ะ
ค่ะ
ฟื้นง่ายมากวิธีก็คือรื้อออกล้างรากถ้ารากเน่าตัดทิ้ง
ตัดรากได้เลย
ตัดทิ้ง ตัดรากได้เลยดึงออกก็ได้ ใช่
อ๋อไม่ต้องเก็บรากไว้เนาะ
โอ้ มันเป็นไม้ที่ตายยากมากๆถ้าอยู่ๆเราเลี้ยงข้างนอกแล้วอยู่ๆมันหายไปไม่ต้องกลัวหน้าฝนกลับมาใหม่
อ่า อ๋อก็คืออย่าเพิ่งไปทิ้งดินตรงนั้นเถอะ
ใช่ อย่าใช่ อย่าไปรดน้ำมัน
อืมแห้ง
ไม่ต้องถ้าถ้ามันยุบไปหายไปไม่ต้องไปรดน้ำมันรอธรรมชาติฟื้นเขาเอง
ๆอ่า
ใช่ไม้บ้านป้าผมเป็นบ่อยช่วงหน้าหนาวเนี่ยหายเลย
ที่ยุบยุบ อืม
หาไม่เจอไม่รู้เอาอะไรมาวางไว้
ค่ะ
พอหน้าฝนมาปุ๊บอ้าวขึ้นมาใหม่ใช่
สวยเหมือนเดิมอ่าสำหรับบอนสี
บางทีเขาไปสร้างหัว พอเขาออกมาใบแรกปุ๊บใหญ่เลย
อ่า
ใช่
สำหรับไม้นะคะ
ใช่ใช่
อ่ะแล้วอันนี้ค่ะที่เมื่อกี้คุยกันนี่ค่ะสำหรับอะไรนะน้องเบลบอกว่าอะไรนะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ อันนี้ สองสองใบเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ เขาได้นามมาคนละชื่อนะ
อ่า
อันนี้จะเป็น Raspberry Moon กับ
บอนนอกบอนนอก
<laughs> กับ Sweet Carolina
อ่า
ที่เขาคุณป้าน่าจะเห็นเขาขายในเน็ตเนาะเขาขายเป็นหัวมา
อ่า ค่ะ
เราก็โอเคป้าซื้อมาแล้วไม่เป็นไรคือเรารู้อยู่แล้วว่าถ้ามันขายเป็นหัวเนี่ยมันมันมันเสี่ยง
อืมเพราะเราไม่เห็น
ใช่เพราะเราไม่รู้ใช่เราไม่เห็นด้วย
อืม ค่ะ
ผมก็ผ่าให้เลย พอผ่า
วัสดุเวลาเราผ่าเนี่ยเวลาเราชำอ่ะน้องเบลใช้อะไรคะ
ผมใช้ ผมจะมีอยู่สองสองอย่างจะเป็นมะพร้าวเอ้ยขุยมะพร้าวครับแล้วก็อิฐอิฐมอนทุบ
ค่ะ อ๋ออิฐแดงอิฐมอน
ใช่สูตรเดียวกันกับพี่เก่งเลย
อ่า
ใช่แล้วก็เนี่ยพอผ่าให้ปุ๊บ
เป็นอะไรเอ่ย
เป็นนกกระทาหมดเลยครับ
<laughs>
เป็นนกกระทาทั้งหมดเลย
น่ารัก <laughs> ก็น่ารัก
นี่สองพันห้านะครับนกกระทาเนี่ย
<laughs>
สองพันห้านะครับไม่ใช่เล่นๆนะ หัวหัวแล้วเป็นพันนะ
อ๋อเพราะเขาบอกว่าบอลนอกเนาะ
ใช่ คือถ้าผมแนะนำใครที่อยากได้บอนแบบ แปลกๆหรืออะไรที่เขาขายเป็นหัวอะ
ค่ะ
ผมว่าเราลอมยอมแบบลงทุนหน่อย ซื้อ
คือให้เห็นใบอ่ะซื้อเป็นต้นมาดีกว่า
ใช่ครับแบบนั้นดีกว่าเพราะเรา
อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นเลยนะ
ใช่ครับอันนี้เป็น
ว่าเป็นนกกระทาที่จะ
อย่าหาทำครับอย่าหาทำ
ได้เป็นฝูงเลย
<laughs> ได้นกกระทามา
โอ้ได้ฝูงนกเลยครับเนี่ย
<laughs> เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะย้ายออกมาอยู่ข้างนอกแล้ว
ใช่เดี๋ยวจะเปลืองที่ตู้มากเลย
นกสักพักมันก็ต้องบินออกจากรังเนาะ
อ่ามันต้องต้องบินบินออกจากตู้เลยครับ รังไม่ต้องแล้วออกตู้เลย
อ่า <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวฝั่งทางนู้นมีอะไรคะต้นใหญ่ๆบ้างเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างเอ่ย
อ๋ออ๋อ อันนี้เหรอ อันนี้ก็จะมีไม้สามัญประจำบ้านเนาะ
ทุกคนต้องมีสวย
ชายชล
ใช่
มาก
ทุกคนต้องมี
สีแดงแป๊ดตะแลดตะแต่เลยอันนี้ของใครคะ
ใช่ ของผมเอง
อ๋อนึกว่าคุณเก่งอีก
ไม่อันนี้ผมคือบังเอิญไปเจอในกลุ่มอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
เอฟมา
ใช่
เอฟมา
คุยกับแฟนแฟนบอกว่าถ้าเต็งไม่เอาเขาเอานะ ก็เลยต้องไปแย่งกับแฟนอีกทีหนึ่ง
อันนี้แย่งกันเหรอ
แย่งกันบ้าง
อ๋อ
<laughs> ใช่
อันนี้คือชายชลนะคะ
ใช่เรามีต้นเดียวป้ายไม่สวยไงเราต้องมีหลายป้ายจะได้ป้ายคนอื่นด้วย
อ่า อ่า มีอะไรอีกคะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นไม้สามัญไม้
อีกตัวหนึ่ง
หนุมาน
ค่ะ
อัมพา
ค่ะ
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นไทยนิยมนะครับ
ไทยนิยมนะคะ
อันนี้จะเป็น Frog in a Blender
กบกบ
กบปั่นใช่
อ่า กบสวย
อันนั้นอันนั้นจะเป็นพญาพันวัง
พญาพันวังนะคะ
ครับ ใช่ แล้วก็มีมิสมัฟเฟต
อันนี้เป็นบอนนอกเหรอคะ
บอล บอลนอกครับใช่
อ่า
มาสูสีกับกบปั่นนั่นแหละครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ราคาหายไปไหน
<laughs>
ป้ายราคาหลุดหมดแล้ว
มาก่อนได้เปรียบไง <laughs>
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นทศกัณฐ์
อ่า ทศกัณฐ์นะคะ
อันนี้ก็บอลนอกนะครับโมจิโต้
โม <laughs> โมฮิโต้นะคะ
โมจิโต้
มาอยู่ มาอยู่ในนี้ด้วยนะ
ใช่
อ่า โอเค
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไม้สะสม
ใช่ครับไม้สะสมแล้วก็บางทีพวกโคโลที่เป็น
อ่า
ไอ ซี ยู จัดๆอย่างเงี้ยเราก็มายัดตู้
ค่ะ
ไอ ซี ยู
อ่า อยู่ในนี้ได้เหมือนกัน
ใช่อยู่ในนี้ได้
อ๋อ ขอสอบถามด้วยค่ะว่าจากในตู้พวกเนี้ยค่ะ เราสามารถเอาเขามาอยู่ข้างนอกได้ไหม
ครับ
แล้วมันต่างกันยังไงระหว่างในตู้กับนอกตู้คะ
เอ่อถ้าอย่างในในตู้เนาะเขาจะผลิตใบง่ายผลิตใบเก่งโตไว
ค่ะ
โตไวบางคนก็บอกว่าเอ่อสร้างหัว
ค่ะ
สร้างหัวเร่งใบ
ค่ะ
แต่บางคนก็บอกว่าเอาออกนอกตู้สร้างหัวได้ดีกว่า
อ่าสำหรับเรา
ซึ่งมันมันดีทั้งสองแบบครับ
อ่า
แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราเลี้ยงถ้า
อยู่ที่ใครถนัด
เราเลี้ยงแบบไหนเราเชิงพาณิชย์ไหมเราเลี้ยงเพื่อปั้นให้มันโตขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยไม้บางตัวเลี้ยงนอกตู้ได้ดีไม้บางตัวเลี้ยงนอกตู้ไม่สวย
อ๋อ ไอ้ที่เลี้ยงนอกตู้แล้วสวยพอยกตัวอย่างได้บ้างไหมคะ
เอ่ออย่างเช่นกบปั่นก็ได้ครับกบปั่นน่ะเลี้ยงนอกตู้แล้วถ้าเป็นช่วงร้อนช่วงแบบร้อนชื้นนะชื้นแบบฝนตกเงี้ย
กบปั่น ค่ะ ค่ะ
ใบเขาจะสะพรึงมาก
อ๋อ
หน่อดกเลย
สำหรับกบปั่น
ใช่
อืม
อย่างแบบพวกไม้แบบก้านใหญ่ก้านอวบ
ค่ะ
ก้านแข็งก้านเขาแข็งแล้วพร้อมที่จะสู้อากาศข้างนอกได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็ยกออกมาได้
อ่า
ยก ยกช่วงแรกๆเขาจะทิ้งใบทิ้งใบเขาจะลงหัวที่เขาบอกว่าเลี้ยงเลี้ยงนอกตู้แล้วหัวหัวมันใหญ่กว่าครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อันนั้นจริงนะ
เลี้ยงนอกตู้หัวใหญ่กว่า
ที่ที่ ใช่ครับเพราะบอนหลายๆตัวก่อนผ่าอย่างเงี้ยผมจะเอาไว้นอกตู้
อืม ค่ะ
สักเดือนสองเดือนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็หั่นหัวออกหั่นหัวออกปลูกเอาจอมปลูกแล้วพักหัวทิ้งไว้เหมือนสูตรเดียวกันกับพี่เก่งเลย
อ่า
พักหัวทิ้งไว้เขี้ยวมันก็ขึ้นนะครับ
ก็คืออย่าเพิ่งเอาไปลงดินเลย อย่าเพิ่งเอาไป่ลงวัสดุปลูกเลย
ใช ใช่
พักมันไว้ก่อนอ่าไปดูหน่อยสิ
ใช่อันนี้อย่างนี้ก็มีชิ้นผ่าเนาะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นแบบอีกวิธีหนึ่ง
ยังไงเอ่ย
อันนี้ก็เป็นอิฐมอนอิฐมอนทุบ
อ่า
ขโมยคุณคุณย่ามา
ขโมยอีกคุณย่า
ขโมย <laughs> บอกแล้วครับบ้านเนี้ยอะไรใกล้มือหายหมดครับ
<laughs> อ่า
ใช่ ทุบแล้วล้างน้ำ
อ่า
นะครับมันจะเห็นเขี้ยวเขาขึ้น
อ่า
แล้วก็
เฮ้ยอันนี้เพิ่งผ่าวันปีใหม่หรือเปล่าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ใช่ครับ นี่ ต้อนรับปีใหม่
อ่า เรือนหลวง อย่างที่บอกไม่ได้ขาย
เรือนหลวง ไม่ได้ขายครับ
อ่าเป็นขายสะสมเนาะ
ใช่ ถ้าถ้าแบบมีมีแบ่งก็อาจจะมีแบ่งบ้างใน ไอ จี ครับใน ไอจี
อ่า
จะจะลงขาย
ก็คือถ้าใครสนใจนะคะ หรือว่าอยากติดตามเอ่อน้องเบลเนาะ
ครับ
ว่าตอนนี้มีไม้ประเภทไหนนะคะ วางจำหน่ายบ้างก็คือไปติดต่อที่
ใช่
ไอ จี นะคะไอ
ไอจีเอ่อ
จีอะไรเอ่ย
lazy underscore plant เก้าห้าครับ
อ่าค่ะ แล้ว Facebook
Facebook เบลรัตนันได้เลยครับ
ค่ะเดี๋ยวฝ้ายจะทิ้งลิงก์
ถ้าถ้าสนใจแบบต้นไม้ประเภทไหนหรืออยากอยากได้ไม้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราเรามี connection เยอะเราสามารถคุยเจรจาให้ได้
อ่า
ใช่
นะคะ โอเค วันนี้ต้องขอบคุณน้องเบลมากๆนะคะ
ครับ
สำหรับแบบว่าอะไรนะ ข้อมูลดีๆนะคะ ในในการแบบว่าเลี้ยงบอนสีเนาะแล้วก็เออวัสดุปลูกนะคะ
ครับ
แล้วก็พามาแนะนำต้นไม้นะคะ บอนสีว่าชื่ออะไรบ้างอะไรนี้ค่ะ
ครับ
ถ้าใครสนใจนะคะก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อน้องเบลมานะคะ ไฟลงลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ใต้คลิปวิดีโอนะคะ จะมีลิงก์นะคะ ไปที่ทาง Facebook แล้วก็ Instagram ของน้องเบลนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ